ช่วง Expert Online สนับสนุนโดยไทย YouTube หลักสูตรรวยด้วย YouTube Partner หลักสูตรที่จะสอนให้คุณเข้าใจการสร้างรายได้หลักแสนบาทต่อเดือน จากคลิปวิดีโอที่เราสร้างเองง่ายๆ ด้วยโทรศัพท์มือถือเพียงเครื่องเดียว CLC Thailand Center ศูนย์ฝึกอบรมการผลิตและจัดจำหน่าย อุปกรณ์ผลิตอิฐมวลเบาในระบบ CLC BC Block บล็อกมวลเบาสำหรับบ้านเย็น ก่อฉาบด้วยปูนทั่วไปได้ BC Event Rental ผู้นำด้านอุปกรณ์จัดงานให้เช่า อันดับหนึ่งของเมืองไทย BCR Express หนึ่งเดียวในเมืองไทย ขนส่งกระจายสินค้าทั่วประเทศ BC Warehouse พื้นที่โกดังเก็บสินค้ามากกว่า 10,000 ตารางเมตร ในเขตกรุงเทพและปริมณฑล Glory Security ผู้จำหน่ายกล้องวงจรปิด IP Camera แบบไร้สายที่ดูได้ในสมาร์ทโฟน และตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์กาเลตจากประเทศสหรัฐอเมริกา
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Expert Online กับผมSatapolCEO นะครับ แน่นอนครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวมาแบ่งปันเรื่อง True ดีๆ มาแบ่งปันให้กับคุณผู้ชมนะครับ ก่อนจะไปถึงเรื่องนั้น ผมอยากให้คุณผู้ชมร่วมแสดงความคิดเห็นครับ SMS มาได้ที่ 4560111 ครับ ทุกเรื่องราวไม่ว่าเรื่องราวที่ท่านอยากจะรู้ หรือให้ผมไปพูดไปสัมภาษณ์ใคร หรือนำเรื่องราวอะไรมาแบ่งปันให้กับผู้ชม สามารถ SMS มาได้ที่เบอร์ด้านล่างเลยครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้ถ้าเอ่ยคำว่า Facebook คงไม่มีใครไม่รู้จักแล้วใช่ไหมครับ เพราะว่า Facebook นอกจากเป็นเครื่องมือที่แสดงโปรไฟล์ของตัวเองแล้วว่าทำอะไรอยู่นะครับ คิดอะไรอยู่นะครับ ตอนนี้เราสามารถเป็นช่องทางการขายสินค้าได้ด้วยนะครับ อย่างที่ทราบนะครับ Facebook จะแบ่งหน้าออกเป็น 2 ส่วนนะครับ ส่วนแรกเราเรียกว่าหน้าโปรไฟล์ หน้าโปรไฟล์คือหน้าที่แสดงความเป็นตัวเรานะครับ และสำหรับท่านที่ต้องการทำธุรกิจนะครับ ในระบบของ Facebook เองก็มีรองรับนะครับ เราต้องไปเปิดที่เขาเรียกว่าหน้าเพจนั่นเองนะครับ หน้าเพจนั้นไม่มีข้อจำกัดในการรับเพื่อนนะครับ สามารถกดไลค์นะครับ มีคนสนใจผลิตภัณฑ์ของท่านก็กดไลค์กดไลค์ได้ไม่จำกัดนะครับ แล้วทุกๆ ครั้งที่เราแชร์บทความอะไรไป คนที่มากดไลค์เราและเพื่อนของเขาก็จะได้เห็นสิ่งที่เรานำไปแชร์ด้วย แต่วันนี้หลาย ๆ คนคงยังไม่รู้นะครับว่าการขายของผ่าน Facebook นั้น มันมีโปรแกรมที่เขาเรียกว่ามา support การขายในหน้าเพจที่สำคัญนะครับให้ใช้ฟรี โอ้แม่เจ้าให้ใช้ฟรีนะครับ โปรแกรมนี้เราเรียกว่า Sellsuki ครับ Sellsuki เป็น plugin ที่พัฒนาโดยคนไทยนะครับ เปิดให้ใช้ฟรีนะครับ ตามที่อยู่ตรงนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมจะพาทุกท่านไปรู้จักกับ Sellsuki นิดนึงว่าเจ้าโปรแกรมตัวนี้ทำอะไรได้บ้างในหน้า Facebook ของเราไปทำความรู้จักกันครับ
โดยปกติเวลาเราขายของบน Facebook ก็จะประสบปัญหาเดิมๆ คือมีลูกค้าทักแชทเข้ามาเพื่อสอบถามข้อมูลสินค้า สอบถามวิธีการชำระเงิน ซื้อสินค้า แจ้งโอนเงิน และอื่นๆ อีกมากมาย แต่ละวันมีเป็นสิบเป็นร้อยคนอัดอยู่ในกล่อง inbox เล็กๆ กล่องเดียว ดังนั้นการจัดระเบียบลูกค้าจึงมั่วซั่วไปหมด ทำให้เกิดการตกหล่น เกิดข้อผิดพลาด และดูแลลูกค้าได้ไม่ทั่วถึง แต่ด้วยระบบจัดหมวดหมู่ลูกค้าของ Sellsuki มันเป็นฟีเจอร์เจ๋งๆ ที่จะช่วยให้คุณลดขั้นตอนที่ยุ่งยากและไม่จำเป็นออกไป ทั้งช่วยจัดระเบียบ inbox ของคุณ ช่วยติดตามการโอนเงินของลูกค้า ช่วยพิมพ์ที่อยู่ติดกล่องพัสดุแบบอัตโนมัติ แถมยังช่วยแจ้งส่งพัสดุให้ลูกค้าได้อีกด้วย ลูกค้าที่ทักแชทบน Facebook ทั้งหมดจะปรากฏบนเว็บ sellsuki.com โดยที่หลังชื่อของลูกค้าแต่ละคนจะมีจุดสีแสดงสถานะแบบต่างๆอยู่ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันว่าสถานะพวกนี้มาได้อย่างไร และช่วยให้ชีวิตของคุณง่ายขึ้นแค่ไหน ลูกค้าทุกคนที่ทักแชทเข้ามาเพื่อสอบถามรายละเอียดของสินค้าในเบื้องต้น จะถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มสอบถาม ที่หลังชื่อของแต่ละคนจะมีจุดสีฟ้าๆแสดงสถานะอยู่ และเมื่อลูกค้าตัดสินใจซื้อแล้ว เราก็หยิบของใส่ตะกร้าให้ลูกค้าได้เลย ไม่ต้องเสียเวลากลับไปเปิดหน้า Facebook ใหม่ การหยิบของใส่ตะกร้าจะทำให้ระบบออกบิลออนไลน์ที่ดูโปรเจ๋งๆ ส่งให้ลูกค้าดูได้ ตอนนี้ให้คุณคลิก ขายเลย และทันทีที่คลิก ขายเลยไปแล้ว ระบบจะออกบิลออนไลน์ให้กับลูกค้าทางแชทโดยอัตโนมัติ สถานะของลูกค้าคนนี้ก็จะกลายเป็นสีเขียว ซึ่งอยู่ในกลุ่มสั่งจองนั่นเอง และนี่คือหน้าตาของบิลออนไลน์ที่ลูกค้าเห็น เป็นประสบการณ์ใหม่ที่สร้างความประทับใจให้แก่ลูกค้า เพราะร้านค้าบน Facebook ทั่วไปไม่มีให้ ถ้าลูกค้าได้ชำระเงินค่าสินค้าด้วยการโอนเงินมาให้คุณแล้ว ลูกค้าก็จะสามารถกรอกรายละเอียดการโอน ซึ่งประกอบไปด้วยธนาคารที่โอนเข้า วัน เวลาที่โอน จำนวนเงิน และชื่อที่อยู่สำหรับจัดส่งสินค้า ซึ่งข้อมูลเหล่านี้จะถูกส่งกลับมาหาคุณโดยอัตโนมัติ กลับมาที่หน้าของเรา ก็จะมีน้องหมาแจ้งคุณว่า ลูกค้าคนนี้ได้โอนเงินมาให้คุณแล้วนะ ลูกค้าในกลุ่มตรวจสอบสีส้มๆนี้ ทุกคนได้กรอกข้อมูลบนบิลออนไลน์หน้าตะกี้ไปแล้วนั่นเอง สิ่งที่คุณต้องทำตอนนี้คือเช็คว่าลูกค้าได้โอนเงินเข้ามาจริงหรือไม่ โดยตรวจสอบจากข้อมูลที่ปรากฏขึ้นมาด้านขวามือ เมื่อคุณตรวจสอบความถูกต้องเรียบร้อยแล้ว คลิกชำระเงินถูกต้อง และลูกค้าที่ชำระเงินถูกต้องจะถูกย้ายให้ไปรวมกันอยู่ที่กลุ่มจ่ายแล้ว สีม่วง ในหน้านี้จะมีลิงก์สำหรับพาคุณไปที่หน้า ดูแลออเดอร์ ที่นี่จะทำให้คุณเห็นภาพรวมของลูกค้าที่โอนเข้ามาทั้งหมด แถมยังแยกเป็นหมวดหมู่เหมือนในหน้าช่วยคุยเมื่อตะกี้ได้อีกด้วย แต่มันเจ๋งกว่าตรงที่หน้าดูแลออเดอร์เนี้ยได้สรุปข้อมูลออกมาเรียงกันให้คุณเห็นกันจะๆไปเลยว่ามีใครชื่ออะไรบ้าง แต่ละคนโอนมาเท่าไหร่ โอนเข้าธนาคารไหน แล้วที่อยู่อะไร เห็นไหมชีวิตคุณง่ายขึ้นอีกเยอะ นอกจากความสามารถในการจัดหมวดหมู่ที่ดีเยี่ยม Sellsuki ยังช่วยคุณจัดระบบการจัดส่งสินค้าของคุณให้โปรขึ้น ประหยัดเวลามากขึ้น ด้วยการสร้างป้ายชื่อที่อยู่ของลูกค้าแบบอัตโนมัติ คลิก พิมพ์ป้ายพัสดุเพื่อปริ้นชื่อที่อยู่ในการจัดส่งสินค้า ช่วยพิมพ์ป้ายชื่อยังไม่พอ เรายังช่วยแจ้งสถานะ EMS ให้ลูกค้าด้วยในคลิกเดียว คลิก จัดส่ง ตรงส่วนนี้ให้คุณกรอกหมายเลขพัสดุลงไป Sellsuki จะช่วยแจ้งหมายเลขพัสดุพร้อมส่งลิงก์สำหรับตรวจสอบสถานะพัสดุให้ลูกค้าโดยอัตโนมัติ ลูกค้าได้เห็นแบบนี้ก็สบายใจ เรียบร้อย จบไปอีกหนึ่งรายสำหรับการขายแบบชิลๆด้วย Sellsuki
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับโปรแกรม Sellsuki ที่ผมแนะนำหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ไม่น้อยนะครับและวันนี้สำหรับคนที่ขายของผ่าน Facebook นะครับรับรองว่าโปรแกรมนี้จะสามารถช่วยให้ท่านเพิ่มยอดขายและทำให้ชีวิตท่านง่ายขึ้นแน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับนอกจากเรื่องราวเรื่องของ Facebook แล้วเรายังได้ทำหลักสูตรนะครับเรื่องของรวยด้วย YouTube Partner นะครับสำหรับท่านที่ยังสนใจนะครับหรืออยากจะเปิดโอกาสให้กับตัวเองอยากเรียนรู้ว่า YouTube นั้นทำเงินได้อย่างไรนะครับไปติดตามเรื่องราวของ YouTube Partner Program กันนิดนึงครับ
สาลินีปัญญารชุนค่ะ สาลินีชี้ทางรวยนะคะ วันนี้มาเรียนเพิ่มเติมนะคะกับ CEO สัตพลนะคะ เรื่องด้วยว่ารวยด้วย YouTube ก็ถึงทางออกแล้วนะคะ ว่าจริงๆ แล้วอย่างที่บอกไว้ว่าเดียนเนี่ยทำงานอยู่ในแวดวงมีเดียนะคะ แต่ว่าในเรื่องของการที่ทำงานกับโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยนะคะ แล้วก็ในส่วนของ YouTube เนี่ยนะคะ หลายคนเนี่ยก็ใช้อยู่แหละ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะสามารถเนี่ยนำ YouTube เนี่ยมา make money ได้อย่างไร บางคนคิดว่าฉันมีเดี๋ยวฉันก็ได้เงินเดี๋ยวฉันก็ได้เงิน แต่จริงๆแล้วยังไม่รู้จริง ยังไม่ถูกต้องยังไม่ถูกจริง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะลองใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะคะ เวลา 1 วันเนี่ยนะคะแต่สามารถที่จะทำให้คุณเนี่ย เป็นซุปเปอร์สตาร์นะคะในแบบของคุณเองก็เป็นไปได้ด้วยเหมือนกันนะคะเป็นซุปตาร์อย่างเดียวเนี่ยนะคะ หรือเป็นนางอิจฉานอกจอมันไม่ได้เงินมันไม่มีความหมายนะคะเพราะฉะนั้นมาเรียนนะคะ และคุณก็สามารถเนี่ยจะได้สร้างตัวนี้แหละค่ะ เป็นชีวิตชีวาของคุณ แล้วก็เป็นกระเป๋าเงินอีกใบหนึ่งของคุณก็ได้นะคะ รวยด้วย YouTube
สวัสดีค่ะ เออวิเศษสุวกุลนะคะ ตอนนี้ก็ทำธุรกิจ 2 อย่างค่ะ อย่างแรกก็คือดูแลทางด้าน digital content ของบริษัทนิติทัศน์ AOA นะคะ แล้วก็ดูทางด้านธุรกิจตัดต่อนะคะ Production House บริษัท Guru Production นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะต้องเรียกได้ว่าเกินความคาดหวังมากๆเลยนะคะ ในการที่ได้มาร่วมเรียนหลักสูตร YouTube ในวันนี้นะคะ เพราะว่าจริงๆ หลายๆ คนอาจจะมองว่า YouTube เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวใครๆก็อัพอะไรก็ได้นะคะ แต่ว่าจริงๆ แล้วเนี่ยถ้าเราศึกษาเข้าไปลึกมากขึ้นเนี่ยจะทราบว่ามีวิธีในการสร้างรายได้ในการที่จะทำเงิน น้องๆ หนูๆ บางท่านอาจจะเป็นการที่ว่าชอบร้องเพลงเล่นดนตรี บางคนก็แชร์การทำอาหาร เหล่านี้ทั้งหมดนะคะ ถ้าคุณรู้ถึง basic นะคะ วิธีการที่จะสร้างรายได้ให้คุณรวยได้นะคะ ไม่ยากเลยนะคะ วันนี้เนี่ย ที่มาเรียนเนี่ยทั้งอาจารย์แล้วก็ทีมงานทุกๆท่านเนี่ยดูแลอย่างดีมากๆ แล้วก็ข้อมูลที่ให้เนี่ยเรียกได้ว่ามีประโยชน์มากๆค่ะสำหรับคนที่สนใจนะคะที่อยากจะสร้างรายได้นะคะจากการที่เราอัปโหลดสิ่งที่เรา ทำอะไรอยู่ก็ได้ในชีวิตประจำวันนะคะที่เราชื่นชอบเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ บางทีเราอาจจะคิดว่ามันก็แค่อัพขึ้นไปโดยที่สนุกสนุกให้เพื่อนดู แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าสมมุติว่าคุณทำให้เป็นเรื่องราวทำให้เป็นธุรกิจเนี่ยคุณอาจจะมีคนชมคุณเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านและสร้างรายได้ได้เยอะมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวที่ไม่ควรมองข้ามถ้าคุณอยากจะรวยวันนี้ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเอกภพจันทรังสีครับ เป็นผู้ก่อตั้งนะครับ BP Genius ผมกำลังจะมาสร้างรายได้ จาก วิธีการนะครับของ YouTube Thailand ครับ หลักสูตรนี้นะครับ ผมถือว่าผมเป็นรุ่นบุกเบิกนะครับ ก็ได้ความรู้ของการให้นะฮะโดยโค้ชนะครับหรือเทรนเนอร์ซึ่งมีความสามารถและเป็นตัวจริงนะครับ อย่างเขาเรียกว่า สุดยอดเลยนะครับ เนื่องจากเราเป็น Content Provider นะครับ หรือผู้ที่ เตรียมนะครับข้อมูลดีๆ ให้กับสมาชิก ซึ่งเราแบ่งปันนะครับ แต่เนื่องจากวันนี้เนี่ย YouTube ได้เปิดโอกาสนะครับ ให้คนทั่วโลกนะครับ สามารถที่จะสร้างรายได้นะครับ จาก การแบ่งปันของท่านนะครับ วันนี้ถ้าการแบ่งปันนั่นคือท่านให้เขาแล้วนะครับ วันนี้นะครับ สิ่งที่ตอบแทนท่านก็คือการแบ่งปันของท่านนะฮะมันมีผลกับท่านแล้ว เขาให้ท่านแล้วนะครับ เรียกว่าเป็น big opportunity นะครับสำหรับคนที่ อยากที่จะนะครับสร้างนะฮะกระบวนการ ที่ทำให้ คนหลายคนนะครับ มีโอกาสมากขึ้น ท่านได้รับโอกาสแล้ว ท่านต้องสร้างโอกาสให้คนอื่นด้วยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพันวษามัชยามาศค่ะ ตอนนี้ก็มีอาชีพอิสระแล้วก็เป็นผู้ช่วยแพทย์นะคะ เจ้าหน้าที่ที่ดูแลดีมากค่ะ อาจารย์และทีมงานสอนดีมาก มีแบบ train กันตัวต่อตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้ความรู้ใหม่ ๆ เพิ่มขึ้นค่ะ ช่องทางโอกาสสร้างรายได้ดีค่ะ คืออยากจะเชิญชวนให้คนที่แบบรักในการถ่ายคลิป การเล่นโซเชียลอะไรอยู่แล้ว แล้วมีช่องทางใหม่ที่แบบเล่นแล้วได้รายได้เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เข้ามาอบรมแล้วจะมีช่องทางเพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็อยากจะเชิญเข้ามาอบรมในไทย YouTube Support ค่ะ
สวัสดีนะครับ ผมชื่อนิกนะครับ เป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายไอทีพรรคประชาธิปัตย์ครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ อาจารย์สัตพลก็อธิบายดีมากเลยครับ ได้ความรู้อะไรใหม่ๆกลับไปมากมายครับ ก็อย่างเช่น การหารายได้จาก YouTube นะครับ ซึ่งเป็นความรู้ใหม่ที่ไม่เคยเจอมาก่อนเลยครับ หลังจากนี้ก็ถ้าเกิดว่าในพรรคมีกิจกรรมอะไร เกิดขึ้นนะครับ ก็จะเอาไปปรับปรุงแล้วก็พัฒนาพวกคลิปวิดีโออะไรต่ออะไรให้สร้างสรรค์มากขึ้นครับ อยากจะเชิญชวนนะครับ ใครหรือว่าหน่วยงานไหนที่ยังไม่ได้มีความรู้ในด้านนี้นะครับ ก็อยากให้เข้ามาลองสัมผัสดูครับ แล้วจะรู้ว่า ดีจริง ๆ ครับ
พิริยาโพธิวัฒน์นะคะ หลักสูตร YouTube ของอาจารย์สัตพลดีมากค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่แบบ ดู YouTube อะค่ะ แล้วก็มีความรู้สึกว่า มันสร้างรายได้จริงๆ คือเฉยๆอะไม่คือดูเฉยๆ โดยไม่รู้ว่ามันคือสร้างรายได้ แล้ววันนี้คือรู้ว่ามันอะสามารถทำเงินให้กับเราโดยที่เป็น passive income โดยที่เราสร้างแค่ครั้งเดียวก็มีเงินเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆ คือทุกคนเนี่ยอาจจะเหมือนพี่ยาค่ะ ตอนแรกคือจะไม่ทราบว่า YouTube เนี่ยสร้างรายได้ บางคนอาจจะแบบว่ามีความสามารถพิเศษ ทำอาหารเก่ง หรือเลี้ยงหมาเก่ง หรือปลูกต้นไม้เก่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือชีวิตประจำวันเนี่ยคือตั้งแต่มาเรียน YouTube ในวันนี้ทำให้มีความรู้สึกว่า get idea ว่าในชีวิตประจำวันเนี่ยมันสามารถสร้างรายได้กับเรา แล้วก็ คืออยากจะเชิญชวนคนที่ ไม่มีรายได้หรือคิดจะหารายได้พิเศษ ซึ่งมันเป็น passive จริงๆนะคะ
ชื่ออั๋นนะครับที่มาอบรมวันนี้เพราะว่าเราทำธุรกิจส่งออกอยู่ด้วยผมคิดว่าการทำการตลาดออนไลน์ณปัจจุบันเนี่ยมันมีความสำคัญแล้วก็ YouTube เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับคนไทยเหมือนกันก็เลยเลือกที่จะมาเรียนคอร์สนี้ครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อหลินนะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ ก็วันนี้ได้มาเรียนกับอาจารย์ก็รู้สึกว่าได้ความรู้มาก เพราะปกติก็คิดว่า เรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีหรือว่า YouTube เนี่ยเป็นเรื่องที่ใกล้ตัว แต่จริงๆแล้วคือเป็นเรื่องที่ใกล้มากแล้วก็สามารถที่จะมันนำมาปรับแล้วก็ทำให้มีรายได้ได้ แล้วก็ พูดถึงเรื่องทีมงานก็ดูแลดีมากๆค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเสียงของคนที่เข้าอบรมสัมมนาใน YouTube Partner Program เห็นไหมล่ะครับว่าไม่ธรรมดาวันนี้คุณอย่ารอช้านะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านตัดสินใจอยากที่จะเข้ามาเรียนรู้เรื่องของ YouTube นะครับท่านสามารถติดตามเราได้ผ่านช่องทางนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter IG และ YouTube Channel นะครับวันนี้ผมสัตพล CEO ต้องลาคุณผู้ชมไปแล้วครับ ก่อนจากกันครับอยากจะฝากไว้ไม่มีอะไรที่มนุษย์ทำไม่ได้ เพียงแต่คุณยังไม่ลงมือทำเท่านั้นเอง ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จแล้วพบกันในตอนต่อไปวันนี้สวัสดีครับ